นี่โว้ย
ตอนนี้อยู่กับป้าจำลองเดนกาไซ ป้าจำลองสหายลุงพลนะจะมาเปิดกล่องของขวัญแต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะจ๊ะเดี๋ยวตามป้าจำลองมาเอาถือ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซารีน่าหนูนานะคะ
อืมถือ
เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรนะคะ สั่งให้ท่านฝ่ายชีถือค่ะ ถืออย่างนอก
น้ำมาส่งมึงเด้อ
ถือผ้า
อ่ะ มันคืออะไรในกล่องนี้ข้อยก็ยังไม่เคยเห็น ชูมไปในกล่องนะท่าน อู้ นั่งลงแน่คือนูนาน่ะ
เดี๋ยวจะเอาลง
เห็นอยู่บ่เด่นนี่จ้ะ ไม่เห็นอย่าไปเห็นแบบนั้นกล้องนูนาแนะนำเขาเนี่ย
เห็นเห็น เห็นเห็น
อ้าว
มันจะเป็นหยัง
ทำกล้องแบบนั้น
พ่อทำแบบนี้มันจะได้เห็นทั้งแม่แล้วก็กล่อง
เอ้ยบอกเลย
บ่
จ้ะแล้วพ่อก็นั่งลง
ไม่เชื่อ นั่งสิคะ
พอย่อสารพันเตี่ยลงเตี่ยลงแล้วสารพันเอ้ย
ปานนั้นเลยจำยูทูบเบอร์เป็นหรือเปล่าวะ โอ้ยปลาหมึกเลยมะ
เผื่อจะเป็นกรรมการวะเนอะวันนี้
ถ้ามันเห็นหน้าค่อยนี่แทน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 
เนาะมีดนตรีด้วยนะคะ
แอลูกน้องค่อยกลับไปแล้วมีขนมค่ะ
ขนม ขนม
เนาะ มาจากคุณอะไรเนาะ
นี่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 เขาส่งนะ
วันนี้แม่ได้ของขวัญ
ส่งขนมให้น้องลอง
อ๋อส่งมาให้
แบ่งน้องเลกินด้วยนะคะ <laughs> ขอให้ยายมีความสุขทุกวันนะคะโน้ตกทมค่ะ นี่ค่ะ
เมื่อคุณพ่อจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะอ่าสิคะ
นั่งลงดีๆไม่ต้องยืนได้ไหม
ยูทูบเบอร์ใหม่นะคะ
อ่านได้ไหม
ยูทูบเบอร์ใหม่
บ่อ่านดอกอ่านบ่ได้
เอามานี่
ยูทูบเบอร์มือใหม่
นี่
ชุมๆก็พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยจะอวยพรให้เขาถึงแล้วค่ะของ ถึงแล้วของนะคะ อ่าขอให้คุณโน้ตอยู่กทมมีความสุขความเจริญ หวยก็บ่ถึงน้ำเพลินบ่เมื่อนี้ ขนมนะถึงยายจำลองแล้วเด้อนี่ค่ะเขาเห็นแม่กินขนมเด้ยามยาม ยามไล่สุดนะคะคุณหนูนา เห็นหน้ายายจำลองไหมทำไมไม่ต้องไปชูนเขาเฮ็ดดีๆแล้วค่ะ คุณฟ้าชีค่ะให้เบิ่งดีๆนี่ถึงแล้วค่ะขนมขอขอบคุณและ ขอให้ชีวิตครอบครัวของเจ้ามีความสุขนะคะอย่าเจ็บอย่าจนค่ะขอบคุณนะคะที่ส่งขนมมาให้ยายจำลองก๊อบแก๊บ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 นะ
มีอะไรบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ
มันติดไหม เดี๋ยวมันจะติดมีขนมเฉยๆค่ะแบ่งให้น้องเลด้วยค่ะเออค่อยก็ชีแบ่งให้กินอยู่ดอก อืมมีสี่ห่อค่ะห่อเริ่มเทิมเลยค่ะ
ส่วนมากก็จะ จะเข้าท้องมันนั่นแหละ ท้องหลายนะ
ค่ะ ทำไม่เป็นนี่
ยูทูบเบอร์มือใหม่ค่ะ
นี่ค่ะ ขนมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหนูนาอยากกินก็เอาไปกินเลย กินอยู่ในนี่แหละ
โอ้ พอแล้วค่ะคุณแม่
เอาพอได้ไง
อ้วนแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาที่นี่ก็มากินไลฟ์สดอยู่นี่เนาะเพราะเราไปไลฟ์สดที่ไหนบ่ได้นะอยู่เหมาะๆแม่แม่ไล่ใครไล่มันได้
ค่ะ
ตอนนี้นะสถานการณ์ตึงเครียดค่ะ อ่า
ต่อไปจะไปไล่สวนมันใครสวนมันใครสวนมันมันเพราะว่าไล่ใครไล่มันเด้
เนี่ยคุณพ่อมาพร้อมมุกนะคะ
มีมี มีแค่นี้บ่เงินไม่ได้ส่งมาบ่เบิ่ง
เฮ้ยว่าเป็นอย่างดอกพอส่งมา
เออ
เอ้ยแม่ไม่แน่นะข้างล่างแม่อาจจะ
ก็ ขอบคุณแล้ว
โอ้เดี๋ยวดูก่อนนะ
มีนะเอาแม่ดูดิเอาแม่แม่ดู
หนึ่ง สอง สาม
เป็น
สี่
เขย่าสิแม่ <laughs> มาป่านนั่นบ่
เออ ไม่มีเนาะ
โอ้ย อยากหาแต่เงินเนาะ
อ่าขอบคุณค่ะแค่ขนม
ที่หามา
ขอบคุณครับ
ก็โอเคแล้ว
นี่ก็ไม่ใช่เพราะใครนะเพราะหลานรัก
แค่ขนมก็ ไม่เป็นไร
ที่เก็บเก็บไว้นี่เพราะหลานรักอยู่คนเดียวค่ะ
อ่า อ่า
หลานมันชอบกินอยู่แล้ว
ยายก็ชอบกินค่ะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่ค่ะ อันไหนนี่เลยบอก
ก็ชอบกินทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่ละครับ
ขนมกุ้ง เอาอันนี้เราออกมากินเนาะหนูนาเนาะ
แต่ผมไม่ชอบกินเท่าไหร่
ทำไมอ่ะพ่อ
ไม่รู้
ไม่ชอบกินขนมก๊อบแก๊บกินข้าวที่เร็วอิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ ชอบกินก็กินช่วงกินเมี่ยงไปเลย
อ่า
เอากินส้มกินเมี่ยง
ใช่
โอ้พ่อวันนี้เมี่ยงให้กินไหมอร่อยนะ
มีนะตู้ก็ยัง
อืม
ถ้าอยากก็หากินไม่ยากหรอก
อิ่มแล้ว
พรุ่งนี้ก็กินค่ะขอขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยกิน
พวกส้มพวกเมี่ยงนะหากินได้ไม่ยากหรอก
ถึงแล้วค่ะ อาหารการกินยายจำลองถึงแล้วเด้อ
เพราะว่า เพราะว่าทำกินเป็นหมด ไม่ต้องห่วง
ขอขอบคุณค่ะที่ส่งขนมมาให้ขอขอบคุณมากๆค่ะ ถึงแล้วค่ะถึงมือยายจำลองแล้วค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆไม่มีคำใดที่มากไปกว่าขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณและขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วพ่อล่ะ พ่อมีคำคำพูดใดกล่าวขอบคุณบ้างไหมคะ
อ๋อยายพูดแล้วก็แล้ว
อ๋อจบที่ยายเนาะ
ได้
ค่ะจบที่คุณแม่
ผู้ ผู้สูงสุดเด้ผู้ต่ำต้อยอันนี้
ผู้สูงสุดเออ
ผู้สูงสุดคนนั้นผู้นี้ผู้ต่ำต้อยครับ
โอ
เอ้อ้
ยจะมาเปรียบเจ้าของแท โอ
อ่ะอ่ะห้นูนากิน
ยเนาะ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ
ขอให้
คลิปนี้หนูนาก็ขอลงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
โชคดีพี่ขออวยพร ยามนั่งยามนอน อย่ามีอันตราย ขอให้ มีสุข ทรัพย์สินมากมาย อยู่ดีสบายทั้งผัวและเมีย คนอย่างพี่พอแล้ว
นะจะมาจบโดนๆจังสัน
เอามาอันไหน
ไปแล้วค่ะ
อือหือหกนาที หกนาทีก็ได้บ่หนูนะ
อืม
หกนาทีก็ได้
ได้ค่ะแม่
ขอขอบคุณนะจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ
ได้ ได้ พอห้าหกนาทีได้แล้ว